อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับก็หายกันมานานเลยนะสำหรับช่วงแกะกล่องนี้นะครับก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้สั่งอะไรมากมายเท่าไหร่นะเพิ่งมาเริ่มกลับมาสั่งของบ่อยๆหลังๆนี้นะครับก็เริ่มมีกล่องพัสดุมากองที่บ้าน เจ็ดแปด กล่องแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็แบ่งมาเปิดให้ดูแค่สี่กล่องก่อนนะครับก็จะมีกล่องเล็กทั้งหมดสามกล่องนะครับแล้วก็มีกล่องใหญ่กล่องหนึ่งนะครับกล่องใหญ่นี้เป็นของ FC ส่งมาให้นะ โอ้ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่ส่งมาให้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะของส่วนใหญ่ในคลิปนี้น่าจะเป็น Hot Wheels ทั้งหมดนะครับน่าจะเป็น Hot Wheels ทุกกล่องแหละนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้สั่งอย่างอื่นนะนอกจาก Hot Wheels นะครับก็ F มาตามกลุ่มนะครับสั่งมาจากพ่อค้าในกลุ่มบ้างพรีมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็คิดว่าในสี่กล่องนี้น่าจะเป็น Hot Wheels ทั้งหมดนะครับรวมถึงของที่ FC ส่งมาให้ด้วยนะเขาบอกว่าจะส่ง Hot Wheels มาให้ผมลองหัดโมอะไรพวกนี้นะครับจริงๆตอนแรกผมก็เกรงใจนะไม่อยากให้เขาส่งมาเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าเอาไปเถอะพี่ผมอยากให้อ่ะไหนๆเขาจะให้ผมแล้วผมก็เออเอามาแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเขาส่ง Hot Wheels มาเยอะขนาดไหนนะเพราะว่ากล่องค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูตอนท้ายนะครับเดี๋ยวตอนต้นคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องที่ผมซื้อมาเองก่อนสั่งมาเองก่อนนะครับสามกล่องนี้นะเป็นกล่องเล็กๆน่ารักน่ารักก่อนนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่กล่องแรกนะครับก็จะเป็นกล่องเล็กๆน่ารักอันนี้น่าจะมีแค่คันเดียวหรือสองคันนะผมคิดว่า นะครับดูจากขนาดกล่องแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ โอเคเปิดมานะครับก็รู้สึกจะมีสองคันนะครับเป็นแบบในแพ็คนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าในแพ็คนี้มันคือรถอะไรนะเพราะว่าสั่งมานานแล้วนะกล่องนี้คือแบบเอ่อกองอยู่นานแล้วนะครับก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนะครับหลายวันแล้วนะครับจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าในแพ็คนี้คืออะไรเนาะเดี๋ยวแกะดู สักนิดนึงแล้วกันนะ คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์แหละเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะชอบ F พวกรถอ่า Hot Wheels ซุปเปอร์คาร์มานะ อ๋อนี่ครับ ชัดเลยนะเป็น McLaren นะครับเจ็ดสองศูนย์ เอส สีส้มนะรู้สึกสีนี้ผมจะยังไม่มีนะผมก็เลยจัดมานะครับไป F ได้มาในกลุ่มนะครับราคาจำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณร้อยหนึ่งมั้งน่าจะร้อยกว่าๆมั้งสีนี้ค่อนข้างหายากแล้วค่อนข้างเก่าแล้วนะครับจะเป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส สีส้มนะสีค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ นะครับแต่ว่ารู้สึกตัวแพ็คจะมีฝุ่นนิดนึงเห็นไหมมีฝุ่นคราบฝุ่น ติดอยู่ตรงแพ็คค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ อืมด้านหลังก็ไม่มีอะไรเนาะ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส สวยนะสวยนะครับเอ่อไฟท้ายนี่จะไม่ลงสีมาให้นะนี่ เนี่ยไฟท้ายไม่ลงสีมาให้แล้วก็ไฟหน้านี่ลงสีมาให้ค่อนข้างสวยเลยนะอ่ารู้สึกจะเบี้ยวนิดนึงนะตรงไฟฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรนะครับเป็นปกติของ Hot Wheels อยู่แล้วนะบางคันอาจจะมีลงสีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างนะนิดหน่อยนะอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะโอเคแล้วก็คันต่อมานี่ก็จะเป็น McLaren พี วัน นะครับสีน้ำเงินนะครับจริงๆอ่า พี วัน สีน้ำเงินคันนี้ผมมีแล้วนะแต่คันนี้เนี่ยผมว่ามันเริ่มหายากแล้ว พี วัน สีเนี่ยนะครับผมก็เลยแบบเออเก็บมาอีกสักคันแล้วกันนะครับก็ได้มาคันนี้เป็น McLaren พี วัน สีน้ำเงินนะสีคันนี้สวยมากผมชอบมาก นะครับผมเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ล้อสีเงินนะครับ อืมนี่ไฟท้ายก็ลงมาให้ค่อนข้าง สวยอยู่นะครับนี่ไฟหน้าก็ลงมาให้นะครับโอเคโดยรวมถือว่าสวยนะครับคันนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันดีกว่านะครับกล่องต่อมานะครับกล่องนี้นะครับกล่องของเคอรี่เริ่มแกะกันเลยนะครับ กล่องนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีประมาณสองสามคันมั้งนะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่ารู้สึกจะเป็นนอกแพ็คนะกล่องนี้อ๋อมีคันเดียวนะครับคันเดียวนอกแพ็คคันเดียวเลยนะครับกล่องนี้เดียวๆมาเลยนะครับรถอะไรวะเนี่ยผมสั่งอะไรไปวะผมก็จำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าตัวเอง F รถอะไรมาบ้างนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะมองข้างนอกตอนนี้ยังมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่รู้สึกจะสีเขียวๆนะครับ อ่าปาดตรงนี้แล้วกันนะระวังโดนตัวรถด้วยนะ ชึบ อ่ะแกะนิดนึงนะ ผมชอบเวลาผมสั่งอะไรมานานๆแล้วผมลืมอะว่าผมสั่งอะไรไปบ้างนะแล้วมาแกะกล่องทีมก็ลุ้นนะอารมณ์แบบเปิดกล่องสุ่มทั้งๆที่มันไม่ใช่กล่องสุ่มนะทั้งหมดทุกอย่างผมก็สั่งมาเองนั่นแหละผมแค่ลืมไม่เฉย <laughs> เนี่ยครับพอจะมาเปิดกล่องทีมก็จะแบบอารมณ์เหมือนแบบเปิดกล่องสุ่มไงนะครับพอจำของข้างในไม่ได้ว่าสั่งอะไรมานะครับนี่โอ้เป็น Lamborghini นะครับ Diablo ใช่ไหมใช่ดิเนี่ย นี่เป็น Lamborghini Diablo นะครับ อู้ สวยมากนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ นี่ครับผมก็จะเป็น Lamborghini Diablo นะสีเขียวนะเป็นอ่ารู้สึกคันนี้จะเป็นปีเก่านะ Hot Wheels น่าจะทำคันนี้มาน่าจะเกือบเกือบสิบปีได้แล้วมั้งเผลอๆก็เกินสิบปีด้วยนะผมไม่แน่ใจเรื่องปีที่มันผลิตออกมานะครับคันนี้ นะครับก็คันนี้ลายค่อนข้างสวยนะมีลายกราฟิกด้วยนะครับ อ่าให้เห็นกันชัดๆนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะรู้สึกตรงนี้จะมีรอยนิดหน่อยนะมีตำหนินิดนึง นะครับเป็นปกติของรถนอกแพ็คนะครับผมว่าประมาณนี้ก็สวยโอเคแล้วผมจำได้ว่าได้มาถูกมากรู้สึกจะได้มาไม่ถึงร้อยด้วยคันนี้ นะครับเป็น Lamborghini Diablo นะสวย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  นะครับสีสวยเลยผมว่าอืมดูดิเห็นไหมไฟหน้าก็ลงสีมาให้นะ แต่ไฟหลังไม่ลงสีมาให้แต่ก็โอเคนะโอเคผมชอบลายกราฟิกบนรถด้วยแล้วก็ ตัวรถเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะทั้ง body ทั้งท้องเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะครับปกติถ้าเป็นแพ็คฟ้าสมัยนี้นะครับมันก็จะเป็นเหล็กแค่ชิ้นเดียวนะถ้าท้องเป็นเหล็กเนี่ย body ด้านบนก็จะเป็นพลาสติกนะส่วนถ้า body ด้านบนเป็นเหล็กเนี่ยท้องมันก็จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมันค่อนข้างปีเก่านะครับออกมานานแล้วตัวนี้เนี่ยทั้งท้องรถแล้วก็ทั้ง body รถเนี่ยก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับค่อนข้างหนักพอสมควรนะสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคผ่านไปนะสำหรับกล่องนี้เดี๋ยวไปดูกล่องต่อมานะครับกล่องนี้นะครับอ่าเดี๋ยวซูมมานิดนึงนะชึบอ่ากล่องนี้รู้สึกจะมีความบุบนิดหน่อยนะไม่รู้ว่าผ่านสมรภูมิผ่านสงครามอะไรมานะก่อนมาถึงบ้านผมนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อค้าเขาน่าจะแพ็คมาค่อนข้างดีอยู่นะครับผมจำพ่อค้าคนนี้ได้นะผมสั่งบ่อยเป็นพ่อค้าที่เด่นเรื่องการแพ็คของมากนะครับต่อให้กล่องบุบมาขนาดนี้ผมว่าของด้านในก็น่าจะอยู่ดีนะครับผมเชื่อว่าพ่อค้าคนนี้แพ็คมาดีแน่นอนนะครับผมสั่งกับพ่อค้าคนนี้บ่อยนะครับผมโอเค ผมเปิดเลยแล้วกันนะ ชึบเปิดออกมาสภาพกล่อง โคตรแบบบูบี้นะครับโอ้โหมีสกอตเทปติดมาให้ด้วยเห็นไหม ชึบอืม โอเคเอาออกมาจากกล่องก่อนโอ้โห ติดมาค่อนข้างแน่นหนานะครับอย่างที่บอกพ่อค้าคนนี้แพ็คดีมาก โอเคเอากล่องออกไปก่อน อ่ารู้สึกจะมีหลายคันนะกล่องนี้ โอเคเปิดตรงนี้นิดนึงชึบ อืม ผมว่า แพ็คนี่จะไม่ยับหรอกมายับตอนกูแกะนี่แหละนะครับ เออโอเคแกะออกมายังไง ชึบ อ่าอุ้ยสวยสวยสวย มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย วู้ เนี่ย McLaren เอฟ วัน นะครับ ค่อนข้างสวยเดี๋ยวเก็บมีดก่อนเดี๋ยวมือไปโดนนี่มี Porsche นะครับสวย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  แล้วก็จะมีนี่ Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ สีเขียวนะครับแล้วก็มี Nissan Silvia ด้วย เอ สิบสาม นะครับเดี๋ยวพามาดูทีละคันนะครับเริ่มจาก McLaren ก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้เป็น McLaren เอฟ วัน นะครับนี่ไงสวยไหม อ๋อเฮ้ยผมว่าคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ ก็สีจะไม่มีลายอะไรนะเป็นสีตัวรถสีเทานะพื้นๆนะครับไม่มีลายอะไรนะครับแต่ว่าด้านหลังนี่สังเกตไฟท้ายครับผมลงสีมาให้ด้วยแล้วลงมาให้ค่อนข้างคมมากเลยนะดูดิ สีลงมาให้แบบคมมากอะนะครับไฟท้ายสวยนะครับมีโลโก้ด้วยนะเล็กๆขนาดนี้ก็ยังลงสีมาให้นะนะครับแล้วก็ด้านหน้านะด้านหน้าก็ลงสีมาให้นะครับไฟหน้านะครับค่อนข้างสวยนะไม่เบี้ยวด้วยลงมาคมแบบว่าตรงเป๊ะเลยนะครับ เฮ้ยสวยสวยสวยคันนี้ชอบมากนะครับเดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับคันต่อมานี่เป็นเอ่อ Porsche เก้าเก้าสาม จี ที ทู นะครับนี่สีขาวนะครับ มีลายนิดหน่อยนะตรงด้านล่างมีลายคาดนิดหน่อย ด้านบนก็มีลายแถบตรงนี้นะครับอืมโดยรวมสวยนะครับไฟท้ายไม่ได้ลงสีมานะครับ ไฟหน้ารู้สึกจะไม่ได้ลงสีมานะแต่ว่าเป็นไฟหน้าที่แบบเป็นชิ้นเดียวกับกระจกไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวกับตัว body รถนะครับก็จะเห็นเป็นคนละสีกับตัว body รถนะครับเป็นสีดำ สีเดียวกับกระจกนะครับเพราะว่าเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับอันนี้ก็สวยนะสวยสวยโอเคเลยนะครับแต่ถ้าไฟท้ายลงสีมาสักนิดนึงนี่คือแจ่มเลยนะครับผมโอเคต่อมาดูกันที่อ่า Acura เอ็น เอส เอ็กซ์ นะครับสีเขียวนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสอ่ะมาละ นะครับสีเขียวนะครับก็ผมว่าสีนี้มันดูแปลกดีอ่ะผมว่า เอ็น เอส เอ็กซ์ ผมไม่ค่อยเห็นเขาทำสีเขียวกันเท่าไหร่อ่ะพอมาเห็นคันนี้เป็น เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่สีเขียวด้วยนะมันดูแปลกตาดีนะครับอันนี้ก็ทำมาสวยนะอุ้ยไฟท้ายลงมาค่อนข้างสวยเลย นะดูดิ เห็นไหม คมเลยนะคมเลยนะครับแล้วก็ ด้านหน้าก็ลงมาสวยนะไฟหน้า ชอบเลยนะครับอืมล้อก็สวยคันนี้ผมชอบล้ออันนี้มาก นะครับอืมเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้คันต่อไปคันนี้จะเป็น Nissan Silvia นะครับ เอ สิบสาม นะครับมีลายกราฟิกค่อนข้างโอเคเลยนะค่อนข้างสวย ลายทำมาสวยเลยนะครับล้อทองด้วยนะครับด้านหลังก็ลงไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าเอ่อไม่ลงสีไฟหน้ามานะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะสีเทาตัวรถไปเลยนะครับแต่โดยรวมถือว่าสวยนะครับสวยตรงกราฟิกข้างรถนี่แหละนะผมชอบมากนะครับผม ล้อทองก็ดูเด่นดีนะคันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคต่อมานะครับอีกสองคันที่เหลือรู้สึกคันนี้เนี่ยผมจะไม่สั่งนะแต่ว่าพ่อค้าแถมให้นะครับอันนี้ แถมให้สองคันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อมอเตอร์ไซค์นะครับเอ่อเป็น Ducati Scrambler นะครับ Hot Wheels Edition นะครับเออก็สวยดีนะมีลายกราฟิกนิดหน่อยนะที่ตัวถังน้ำมันเห็นไหมเป็นลายฟันแบบว่าคล้ายๆฟันฉลามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้นะครับแล้วก็เป็นสีแบบสีเขียวแบบเอ่อเขียวทหารน่ะเหมือนเขียวแบบรถทหารน่ะนะครับผม อันนี้ก็สวยดีนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับอืมอันนี้เป็นรถที่เขาแถมมานะพ่อค้าแถมมานะครับอันนี้ก็เป็นรถแถมมาเหมือนกันนะเป็นรถแบทแมนนะครับเป็นสีดำนะแล้วก็มีลายกราฟิกนิดหน่อยนะสีฟ้าตัดเป็นล้อสีน้ำเงินอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็สวยนะสวย ใช้ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับกล่องนี้ โอเคแล้วต่อไปนะครับกล่องสุดท้ายกล่องใหญ่ของเรานะเป็นกล่องที่เอ่อ FC ส่งมานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาส่งรถอะไรมาให้ผมเหมือนกันนะแล้วก็กล่องค่อนข้างใหญ่มากเลยด้วยจับดูแล้วก็เอ่อมีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับผมไม่รู้ว่าเขาส่งมากี่คันเหมือนกันนะจริงๆเกรงใจมากเลยนะครับแต่เขาบอกว่าเขาอยากส่งมาให้จริงๆนะครับก็ผมก็ต้องรับไว้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับชึบมากรีด ปื๊ด อันนี้ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาส่งรถอะไรมาจริงๆเขาส่งรูปให้ผมดูนะว่าจะส่งรถอะไรมาบ้างแต่ผมก็จำไม่ได้แล้ว แล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะส่งอย่างอื่นนอกจากที่เขาส่งมาในรูปหรือเปล่านะครับ มาเปิดเลย อู้ หูเดี๋ยวนะด้านล่างมีอะไรเนี่ยด้านล่างมีถุงอะไรด้วย เนี่ยสีทองทองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะดูด้านบนก่อนนะ โอ้ส่งมาให้เยอะมาก นะครับโอ้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ส่งมาให้ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ โอ้โหน้ำตาจะไหลเลยจริงๆโอ้โห ไปส่งมาเยอะมากจริง นับก่อนนะว่ากี่คันอ่าหนึ่ง สองสามอ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับอันนี้สองคันเก้านะครับสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้านะครับผมสิบเก้าคันนะครับมีไหมเนี่ยเฮ้ยมีอีก อ๋อนี่เป็นรถโอ้โหสเกลใหญ่เลยนะครับโอ้โห เฮ้ยขอบคุณมากไม่คิดว่าจะส่งมาเยอะขนาดนี้ นะครับแล้วถุงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นทุเรียนทอดด้วย นะครับโอ้โหขอบคุณมากส่งทุเรียนทอดมาให้กินอ๋อผมจำได้แล้วเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยขายพวกอ่าของทะเลแห้งด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ไม่ได้รับมานะผมบอกว่าผมแพ้กินของอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับเขาก็น่าจะส่งอันนี้มาแทนให้นะครับเป็นทุเรียนทอดมาให้แทนโอ้โหรู้ใจมากอันนี้ก็เป็นของชอบผมเหมือนกันขอบคุณที่ส่งมาให้นะครับใครสนใจพวกของทะเลแห้งก็ติดต่อไปได้นะที่ร้านนี้เลยนะครับ โอ้ขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริงโอ้ยังส่งทุเรียนทอดมาให้ผมด้วยนะนะครับ ส่งทุเรียนทอดมาให้ผมแทนด้วยน่ารักจริงๆที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับน่าจะเป็นบับเบิ้ลกันกระแทกทั่วไปโอเคหลบไปก่อนนะครับ โอ้ขอบคุณไหนๆก็ส่งมาให้แล้วผมแกะโชว์ตรงนี้เลยนะ <laughs> กินโชว์เลยแล้วกันนะเออกินไปด้วยแกะของมาด้วยน่าจะฟินน่าดูนะครับเดี๋ยวขอเปิดนิดนึงนะ อ่านะครับ นี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปเลย อืม เฮ้ยอร่อย อือหือ คือนอกจากเขาจะขายพวกอาหารทะเลแห้งแล้วผมว่าเขาน่าจะขายพวกนี้ด้วยแหละนะครับอร่อยอร่อย อืม ฝากด้วยนะครับร้านนี้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับใครสนใจพวกเอ่ออาหารทะเลแห้งใช่ไหมก็ตามไปเลยนะที่นี่นะมีเบอร์โทรอะไรพร้อมตามนี้เลยนะครับ น่าจะเห็นชัดนะในกล้องนะครับผมเนี่ยอาหารทะเลแห้งสดทุกชนิดมีสดด้วยนะทั้งแห้งทั้งสดนะครับตามไปได้เลยนะครับขอบคุณมากจริงที่ส่งมาให้นะทั้ง Hot Wheels แล้วก็ทุเรียนทอดถุงนี้ด้วยนะครับอร่อยจริง อืม บอกเลยว่าของชอบนะครับถึงของทะเลผมจะแพ้แต่ทุเรียนทอดผมสู้ตายนะครับ อือหือ อร่อยชิบหายเอาพอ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 เดี๋ยวแกะของต่อก่อนนะครับมามาดูกันดีกว่านะครับผมสนใจอันนี้มากเลยอ่ะอันนี้รู้สึกจะเป็นรถคันใหญ่สุดเลยนะครับคันนี้ไม่ใช่สเกลหนึ่งต่อหกสี่แน่ๆนะครับดูจากภายนอกแล้วน่าจะเป็น Lamborghini นะครับ เดี๋ยวขอแกะดูหน่อยแล้วกันนะปาดเลยแล้วกัน ปื๊ด ผมปาดอย่างนี้ดีกว่าปาดท้ายดีกว่าอืม มีครั้งแรกเลยนะที่แบบมีคนส่งของมาให้อะไรแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะทำตัวไงเลยนะครับ เกรงใจจริงๆอู้ สวยฮะอันนี้เป็น Lamborghini นะครับ Murcielago เอส วี นะครับแต่รู้สึกว่าคันนี้สปอยเลอร์หลังจะหักหายไปนะครับแต่ก็โอเคนะนี่สวยอยู่ น่าจะเอาไปซ่อมได้นะครับน่าจะหาอะไรมาทำเป็นสปอยเลอร์แทนได้อยู่นะครับอืมสวยสวยสวย อันนี้เป็นพลาสติกนะรู้สึกหรือเป็นเหล็กวะผมไม่แน่ใจ แต่คอแล้วน่าจะเป็นพลาสติกนะครับอืมแต่สวยสวยเลยสวย นะครับคันนี้เดี๋ยวไปดู Hot Wheels กันบ้างดีกว่านะที่เขาส่งมาให้โอ้โหเยอะมากดูดิเป็นกองเลยอะนะครับเดี๋ยวขอดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะคันนี้น่าจะเป็นรถการ์ตูนธรรมดาธรรมดานะ อืมนะครับ โหแต่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ส่งมาให้เยอะขนาดนี้ อ่าคันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆรถบัมป์อะนะครับน่าจะเป็นรถบัมป์ไหมคันนี้นะครับ อืมเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับอ่า เป็นรถบัมป์นะครับสีแดงนะครับสวยอยู่นะสวยอยู่ นะครับอืม เดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับไปกันแบบรวดเร็วนะเพราะว่ามีหลายคันมาก คันนี้รถอะไรวะ อ๋อเป็น Scirocco นะครับ Scirocco นี่ฮะ Scirocco เป็นงานของน่าจะ Hot Wheels นะอันนี้นะครับ อุ้ยสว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 ยมาก สีน้ำเงินนะล้อสีขาวลายก็ตามนี้เลยนะครับโอ้สวยมากคันนี้สภาพสมบูรณ์มากเลยอะนะครับอืมสวยมาก นะครับโอเคไปคันต่อไปกันเลยนะครับ อ่าคันนี้ก็จะเป็นรถเอ่อในแนวรถการ์ตูนนะ เอ่อตัวท้องนี่เป็นเหล็กนะครับแล้วก็ body นี่เป็นสีขาวแดงนะเป็นพลาสติกเออนี่ก็สวยดีนะสภาพก็ยังสมบูรณ์ดูดีอยู่เลยอะนะครับสภาพยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆนะครับมาดูคันนี้กันต่อคันนี้รู้สึกจะเป็นออกแนวรถแข่งนะ อ่านี่นะครับอันนี้จะเป็นออกแนวรถแข่งหน่อยนะครับก็จะเป็น body อ่าสีขาวนะครับคันนี้น่าจะหลายปีแล้วนะครับดูจากสภาพนะครับสีนี่เริ่มเหลืองแล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราไปโมได้นะครับถ้าเราจะโมจริงนะครับทำสีทำอะไรได้ต่อยอดได้อีกนะครับคันนี้ โอ้ส่งมาเยอะมากจริงอ่ะจะแกะให้ดูหมดไหมเนี่ยวันนี้นะครับเดี๋ยวดูคันต่อไปนะครับ เป็น Porsche นะครับเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที ที อาร์ เอส นะครับสีส้ม อันนี้ก็ยังสภาพสวยอยู่เลยนะ นะครับ สภาพสวยมากอ่ะโอ้โหนี่ส่งมาให้ผมหัดโมจริงเหรอเนี่ยส่งมาแต่ละคันคือแบบสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะไม่กล้านำไปโมเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณจริงขอบคุณกี่รอบแล้วเนี่ยนะครับ โอ้ยสวยสวยสวยชอบมากชอบมากชอบมาก มาคันต่อไปกันเลยนะครับคันนี้เป็น Mustang ลายกราฟนะครับผมอ่า สวยอันนี้ก็สวยนะเป็นท้องสีส้มนะครับ body เป็นเหล็กสีสีฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆอะลายกราฟอะนะครับเป็นสีฟ้าตัดส้มอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สวยเอ้ยมันไม่ใช่ Mustang นี่หว่าผมดูผิด นะครับเป็นอ่าเชฟโรเลตชิเวลลี่นะครับ เอส เอส นะครับโทษทีโทษทีตอนแรกดูแวบๆนึกว่า Mustang นะครับพอมามองดูด้านหน้าเอามันไม่ใช่ Mustang นี่หว่าเป็นเชฟโรเลตนะครับเชฟโรเลต นะครับเชฟเวลลี่นะครับเออนี่ก็สวยนะลายกราฟสวยดีนะครับ สีเสือก็ยังดูดีอยู่เลยนะยกเว้นพวกอ่ะ bumper หลังกับ bumper หน้าเนี่ยจะเป็นสีโครมที่มันเริ่มลอกแล้วเริ่มมีสีดำให้เห็นแล้วนะครับอืมก็น่าจะเอาไปทำสีใหม่ได้อยู่นะครับสำหรับคันนี้ นะครับโดยรวมสวยนะโดยรวมสวยเลยนะครับเออต่อมาคันนี้กันบ้างนะครับ โอ้คันนี้ก็น่าจะดูสวยเหมือนกันนะ อ่าอุ้ยอันนี้สวยเหมือนกันหูแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้เป็นรถเอ่อ gasser นะครับเป็นรถแนวแบบรถ drag เนาะอันนี้น่าจะเป็น Bel Air ใช่ไหมถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดนะครับเป็น Bel Air นะเป็นรถ gasser รถ drag นะครับ สีทองนะสภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับรู้สึกว่าล้อหน้าจะคดๆไปนิดนึงนะเห็นไหมนะครับมองจากมุมนี้นะครับล้อหน้ามันจะแบบเนี่ยแบะๆนิดนึง นะครับผมแต่ซ่อมได้ซ่อมได้นะครับแต่จะมีเวลาซ่อมหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับผมสภาพก็เป็นตามนี้เลยนะครับ แต่โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับ สุดยอดมากนะครับส่งมาให้แต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลยนะสภาพแต่ละคันคือไม่ใช่ว่าเละมานะคือสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะคือแบบไม่ต้องโมก็ได้อ่ะนะครับขอบคุณคนที่ส่งมาให้มากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ก็อยากอุดหนุนร้านพวกอาหารทะเลแห้งอาหารทะเลสดก็ลองติดต่อไปได้นะครับ อืมไหนๆเขาก็ส่งมาให้ผมแล้วผมก็โปรโมทให้ฟรีๆเลยตรงนี้ <laughs> นะครับผมเออนี่โอ้อันนี้ก็สวยนะออกแนวรถคลาสสิกนะครับ เฮ้ยสวยสวยสไตล์แบบว่า lowrider นะลายไฟ นะครับสวยเลยอ่ะส่วนเรื่องของสภาพรถก็ยังดีๆอยู่เลยนะจริงๆนะครับยังดีอยู่เลยอ่ะบอกตรงไม่กล้าโมเลยนะครับถึงเขาจะบอกว่าเอาไปหัดโมแต่รถแต่ละคันที่ส่งมาคือแบบบอกตรงไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าโมเลยอ่ะคือสภาพยังดูดีอยู่เลยอ่ะนะครับผมอืมแต่บางคันก็อาจจะ ลองนำไปโมบ้างนะครับไหนๆเขาก็ส่งมาให้ลองโมแล้วอาจจะมีหยิบสักคันสองคันไปลองโมดูบ้างนะครับผม โอเคมาคันต่อมานะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นเชฟโรเลตอีกแล้วนะเชฟเวลลี่เหมือนกันนะแต่เป็นคนละลาย นะครับนี่เป็นคันเดียวกับอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นลายแบบว่ารถแข่งหน่อยนะครับเบอร์สิบ สภาพก็ยังดูดีนะแต่สี มีรอยถลอกค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยคันนี้นะครับล้อก็สีเริ่มลอกแล้วคันนี้น่าจะลองจับไปโมได้อยู่นะครับเหมาะกับการเดโมจริงคันนี้แต่โดยรวมก็ยังถือว่าสวยอยู่นะ ถือว่าสวยอยู่จะไม่โมก็ได้นะครับแต่ จากจากที่ดูมาแล้วเนี่ยคันนี้น่าจะเหมาะกับการนำไปโมที่สุดแล้วนะครับต่อมานะครับอ่าคันต่อไปคันนี้เป็นสีออก เอ่อฟ้าฟ้านะรู้สึกคันจะค่อนข้างใหญ่ไม่แน่ใจว่าใช่หนึ่งต่อหกสี่หรือเปล่าโอ้ คันใหญ่มาก น่าจะไม่ใช่หนึ่งต่อหกสี่นะเท่าที่ดู คันนี้นะครับ อ่ะโอเค อ๋อเป็นรถอ่า Aston Martin นะครับ คันค่อนข้างใหญ่นะเดี๋ยวลองเทียบให้ดูกับคันนี้แล้วกันนี่เทียบให้ดูเห็นปะ คันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับไม่น่าใช่หนึ่งต่อหกสี่นะครับ แล้วก็ไม่น่าใช่ของ Hot Wheels ด้วยนะน้ำหนักก็รู้สึกจะเบาๆนะครับ น่าจะราคาไม่สูงอะไรนะถ้าเอาไปโมผมก็ไม่ไม่รู้จะโมยังไงเหมือนกันเพราะว่า พวกชิ้นส่วนพวกเหลืองล้ออย่างเงี้ยจะซื้อมาเปลี่ยนก็หายากใช่ไหมล้อไซส์นี้นะครับปกติล้อที่มีขายกันในกลุ่มโมรถเนี่ยก็จะเป็นล้อของหนึ่งต่อหกสี่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสเกลนี้ผมไม่รู้จะโมไงเหมือนกันนะครับผมแต่น่าจะโมได้แหละทำสีทำอะไรพอได้อยู่แต่เรื่องล้อเนี่ยอาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะหาล้อที่ไหนมาใส่แทน นะครับถ้าเราจะโมกันจริงๆนะครับแล้วก็ตัว body รู้สึกว่าเนี่ยจะถอดได้นะ ปกติมันน่าจะยึดด้วยน็อตนะแต่น็อตมันน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับก็ถอดได้อะไรได้อยู่อย่างนี้นะครับ อาร์ อาร์ ได้นะครับอืมอันนี้ก็พอไปโมได้อยู่นะครับโอเค คันต่อมา อันนี้ก็เป็นรถการ์ตูนนะสภาพก็โอเคค่อนข้างสวยอยู่นะ แต่โดยรวมสีก็มีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อ๋อลาย Hot Wheels ด้วย สวยสวยสวยโหคลิปนี้ยาวถามกล่องแรกคือแบบเปิดไปแป๊บเดียวนะมายาวกล่องนี้แหละนะครับส่งมาให้เยอะมากจริงนะครับกว่าจะแกะให้ดูครบทุกคันนะครับ คือจริงๆผมจะไม่แกะให้ดูทุกคันก็ได้นะแต่ไหนๆเขาส่งมาแล้วอะ ผมอยากจะแกะดูของเขาให้ครบทุกคันเลยอะนะครับแกะให้ดูให้คุณผู้ชมดูพร้อมกับผมทุกๆคันเลย นะครับ อืมนี่อุ้ยคันนี้ก็สวยนะเป็นแนว lowrider อีกแล้วนะ แนวเมกันนะครับ คลาสสิกหน่อยนะโหลดเตี้ยแบบ lowrider เลยนะ ลายกราฟิกก็สวยนะสีม่วง นะครับรถสีม่วงลายกราฟิกก็มีเนี่ยสีม่วงๆดำๆนะครับ สวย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  คันนี้โอเคเลยนะสวยอยู่นะครับมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับล้อคือแบบยังเงาแวบอยู่เลยดูดินะครับสียังเงาแวบอยู่เลยอืมเป็นประมาณนี้นะครับมามาดูสองคันนี้กันบ้างนะมาแพ็คมาด้วยกันนะครับ โอ้นี่เป็นรถ Angry Bird นะอันนี้เป็นหมูในเกม Angry Bird นะครับนี่ อันนี้ก็ใช้ได้นะสวยเลย นะครับอืมส่วนใหญ่รถที่เขาส่งมาเนี่ยผมยังไม่ไม่เคยมีเลยนะยังไม่มีสักคันเลยเหมือนเขารู้ว่าผมยังไม่มีคันไหนอ่ะคันที่ส่งมาแต่ละคันคือแบบผมยังไม่มีทั้งนั้นเลยอ่ะนะครับคันนี้ผมก็ยังไม่มีนะ อันนี้ค่อนข้างปีเก่าแล้วนะครับปีเก่าแล้วจากเกม Angry Bird นะครับ แล้วก็อ่าคันนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นคล้ายๆรถ Formula One นะแต่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนอ่ะนะครับ โอ้แกะยากเหลือเกินนี่อ่ะเอามาละ นี่นะครับ เป็นคันแบบสั้นๆเล็กๆนะแบบอารมณ์แบบ รถในการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สวยโอเคอยู่ นะครับ โอเคคันต่อไปนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นรถการ์ตูนเหมือนกัน โอ้อันนี้ก็สวยนะเฮ้ยคันนี้ยังสภาพยังดูดีอยู่เลยนะ เป็นรถการ์ตูนก็จริงแต่ว่าสวยมากเลยอะนะครับเป็นรถการ์ตูนที่แบบออกสไตล์แบบ hot rod อะนะครับ เออสวยสวยสวย อืมเป็นสีแดงด้านๆหน่อยนะแดงเข้มๆด้านๆหน่อย สียังสวยอยู่เลยคันนี้ นะครับนี่ สวยเลยสวยสวย นะครับมาต่อมาคันนี้นะครับสีน้ำเงินรถอะไรเอ่ย ชึบอ่าเดี๋ยวขออ่านชื่อรถนิดนึงนะพวกรถเมกันผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะไม่รู้รุ่นอะไรเหมือนกันอันนี้เป็น Dodge Dodge Demon เหรอ อ๋อนี่เป็น Dodge Demon นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ เป็น Dodge Demon นะครับสไตล์แบบเมกัน muscle นะคันนี้ นี่เป็นลาย Hot Wheels ด้วย นะครับอืมคันนี้ก็น่าจะไปโมอยู่เหมือนกันนะตัวสีล้อเนี่ยเริ่มลอกแล้วนะครับน่าจะเปลี่ยนล้อมากๆเลยคันนี้ นะครับ ค่อนข้างสวยค่อนข้างสวยมาคันนี้แล้วกันคันสี ส้มๆนะครับ โอเคนี่อ๋ออุ้ยมีเครื่องด้านหลังด้วยโคตรเฟี้ยวนะครับอันนี้ผมขออ่านชื่อรุ่นแป๊บนึงนะเอ่อเป็นมันเขียนไว้ว่า El Camino อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยเป็นรถสไตล์แบบอเมริกันนะแต่เป็นแบบกระบะนะครับกระบะอเมริกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องด้านหลังด้วยค่อนข้างใหญ่เลยโคตรเท่เลยเนี่ยนะครับ เออสวยสวยสวยแต่ล้อเริ่มลอกแล้วนะครับน่าจะเปลี่ยนล้อมากคันนี้ โดยรวมโอเคเลยนะครับโอเคต่อมาเหลืออีกสองคันนะครับคันนี้ผมเห็นจากด้านนอกแล้วรู้ได้เลยว่าราคาค่อนข้างสูงแน่นอนนะครับ นี่ให้ทายกันก่อนนะครับก่อนจะเปิดนะครับว่ารถรุ่นอะไรนะครับสองคันนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ คือสองคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเอาไปขายเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่เขาไม่ขายเขาส่งมาให้ผมเนี่ยผมก็ขอบคุณมากจริงๆเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยเนี่ยนะครับโอ้โหโอ้นี่เป็นเฟอร์รารี่ครับผมอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่า Hot Wheels เนี่ยไม่ได้ผลิต Ferrari แล้วนะเพราะว่าไม่ได้ลิขสิทธิ์แล้วนะครับใครที่มี Ferrari อยู่เนี่ยถ้าเอาไปขายเนี่ยราคาก็จะได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็คันนี้ก็เป็น Ferrari นะครับคือเขาจะขายก็ได้แต่เขาเลือกจะส่งให้ผมอะนะครับแต่ก็ขอบคุณที่ส่งมาให้นะครับจะดูแลอย่างดีนะครับจะจะไม่ทิ้งขว้างไปไหนนะครับผมจะดูแลอย่างดีเลยนะครับรับรองนะครับผมขอบคุณมากจริงนี่เป็น Ferrari นะครับลาย Hot Wheels นะ Hot Wheels ลายสวยมากเลยนะครับถ้าคันนี้นะเอาไปขายได้ประมาณ สองถึงสามร้อย ได้เลยนะ ลายนี้สีนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นสีแดงนี่อาจจะแพงกว่านี้อีกนะครับแต่แน่นอนผมไม่ขายผมไม่ขายหรอกนะครับแฟนคลับส่งมาให้ผมอย่างนี้ผมจะเก็บอย่างรักษาอย่างดีนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากจริงนะครับผมโอเคเดี๋ยวคันต่อไปก็จะเป็น ดูจากภายนอกก็น่ารู้แล้วนะครับเป็น Lamborghini นะครับ Aventador สีเงินจริงๆคันนี้ผมมีแล้วนะครับ Lamborghini คันนี้แต่เอามากันก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมจะได้เก็บไว้คันนึงแล้วก็เอาไปโมคันนึงนะครับผมโหสภาพสวยมาก สภาพคือยังกริปอยู่เลยนะจริงๆคันนี้ โอเคเฮ้ยแต่ตรงนี้มีรู้สึกจะมีรอยอะไรสักอย่างนะสีคล้ายๆสีสนิมนะแต่ไม่ใช่สนิมนะ เป็นรอยน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เห็นไหม อ่ะไม่โฟกัสอีกเห็นไหมมีรอยคล้ายๆแบบเป็นสีของคราบสนิมหรืออะไรสักอย่างนะสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ออกมีตรงนี้ด้วยครับด้านท้ายนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับแต่โดยรวมที่อื่นตรงจุดอื่นนี่คือสวยเลยนะครับสวยเลย ก็ขอบคุณมากจริงที่ส่งมาให้ นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอืมอันนี้เป็นคันเดียวที่เขาส่งมาแล้วผมมีแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปโมไปเก็บสภาพให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคันอื่นที่เขาส่งมาเนี่ยคือผมยังไม่มีเลยนะสักคันนะครับมีคันนี้ที่ผมมีแล้วนะครับอืมสำหรับกล่องนี้โอ้โหแกะกันแบบกระจุยกระจายมากๆเดี๋ยวขอเก็บ bubble ออกก่อนอ่ะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรถที่ FC ส่งมาให้ผมนะขอบคุณมากจริงๆนะส่งมาให้ดูดิเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แต่ละคันสภาพยังดีๆอยู่เลยนะครับถึงเขาจะบอกว่าให้ผมเอาไปแบบฝึกโมฝึกอะไรนะครับแต่บางคันเนี่ยผมไม่กล้าไปโมจริงเพราะว่าสภาพมันยังกริบอยู่เลยนะครับแต่ว่าบางคันก็สภาพก็น่าจะเหมาะกับการโมอย่างอย่างคันนี้นะครับสภาพสีสภาพล้อก็เริ่มไปแล้วนะก็น่าจะเหมาะกับการหยิบไปโมได้อยู่แต่อย่างที่บอกไว้ส่วนใหญ่ยังสภาพสวยยังกริบอยู่เลยไม่กล้าหยิบไปโมจริงนะครับผมแต่ผมรับรองว่าผมจะไม่ขายทิ้งไปไหนแน่นอนนะผมจะเก็บไว้อย่างดีนะครับเก็บไว้เอง FC ส่งให้อย่างนี้ผมไม่ขายไปไหนอยู่แล้วนะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับขอบคุณมากจริง นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับของที่เขาส่งมาให้แล้วก็จะมีของผมที่ซื้อมาเองด้วยนะครับนี่คันนี้แล้วก็มีของในแพ็คเมื่อกี้นี้ ที่เราเปิดไปตอนช่วงต้นคลิปนะอีกมากมายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ส่งรถมาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากจริงขอบคุณขอบคุณแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะส่งรถมาให้ไม่พอคือส่งทุเรียนทอดมาให้ผมกินด้วยนะครับแล้วอร่อยด้วยไงประเด็นนะครับว่าแล้วก็จกสักทีหนึ่งนะครับ อือหือ บอกเลย นะครับ อืมอร่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่ขายทุเรียนทอดเดียวนะเขาขายอาหารทะเลแห้งเป็นหลักนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปเบอร์นี้ได้นะครับตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ ไหนๆเขาส่งรถให้ผมฟรีแล้วผมก็โปรโมทให้เขาฟรีๆนิดนึงแล้วกันนะช่วยๆกันนะครับยุคโควิดช่วงนี้นะครับ อืมขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริงนะครับสำหรับคนที่ส่งมาให้สำหรับใครที่อยากจะส่งของมาให้ผมก็ไม่ต้องส่งมาให้ผมแล้วนะผมเกรงใจจริงแค่นี้ก็รู้สึกปลื้มปิ่มพอแล้วนะครับผมแค่นี้ก็จะไม่มีที่เก็บแล้วพูดง่ายๆโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า